สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมนะครับผมนะครับมื้อนี้เบียร์ก็ออกมาดูนะครับนะฮะออกมาหน้าครับพี่น้องออกมาเบิ่งอ่าที่ดินนะครับ ที่ถมใหม่นะครับผมนะที่ถมใหม่อ่าเนื่องจากว่าฝนตกหนักนะครับผมสองสามมื้ออะไรพี่น้องนะครับฝนตกหนักสองสามวันจะมาดูดินว่ามันยุบนะฮะเยอะไหมนะครับ แล้วก็ต้นกล้วยที่ปลูกไว้มันตายไหมนะครับ แล้วก็น้ำน้ำในไหนาเนี่ยท่วมบักหลายเลยพี่น้องขึ้นหลายอีหลีนะครับ แบบบักคักเลยนะครับอ๋อนะนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับผม ที่ถมดินเข้า โอ้บีคิดว่าดินแล้วนี่น่าจะได้ถมเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันก็ยุบลงหลายอยู่พี่น้อง ตอนนี้คิดว่ามันน่าจะอ่าเท่ากับถนนเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเบียร์จะพาอ่าทุกคนไปสำรวจข้างในกันว่าเป็นยังไงครับ นี่ตามมาเลยครับ โอ้เคยเห็นน้ำก็สุดยอดเลยพี่น้อง อ่า นี่ครับยุบลงเยอะอยู่นะครับ เราก็จะเดินเข้าไปข้างใน เออตอนนี้ก็แข็งอยู่ได้ล่ะโอ้กระปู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 หน้าพี่น้อง เห็นบ่นี่ปูปูปีโป้วนไปดูนะฮะ ไม่รู้ว่าพ่อไถได้ยังนะครับ น่าจะยังเพราะว่ายังอันนั้นอยู่โอ้น่าจะลงไถแล้วเพราะว่ามีรอยรถไถตรงนั้น อ๋อเพราะว่าน่าจะลงไถแล้วนะครับอืมอืมตรงนี้ก็ยุบเยอะอยู่นะ น่าจะได้ถมขึ้นอีกแล้วทุกคนแปลว่านะต้นกล้วยที่เราปลูกไว้ แข็งแรงอยู่ครับพี่น้องบรรยากาศดีขนาดเลยดินก็บนหินบนหินน้ำพี่น้องมันก็เลยแบบแข็งมันก็เป็นหลุมยุบลงไป ตรงด้านหน้าน่าจะไม่แน่นไม่คิดว่านะก็ยุบลงไปต้องไปถมอีกประมาณเป็นร้อยรถแหละพี่น้องเพราะว่าเราจะถมต่อไปอีกนะครับนี่พ่อก็ไถตัวนี้ทำไมเอียงยังเลย ดินยุบแล้วนี่พี่น้องเลยเอียงแต่ก็ได้อยู่นะครับ มีน้ำล้อมรอบทุ่งนาล้อมรอบนะครับปล่อยไว้แบบนี้แหละ นี่ครับบรรยากาศ อืม มันมีสระน้ำข้างบ้าน อันนี้ก็เป็นคลอง ปล่อยให้เป็นคลอง เป็นปลูกต้นข้าวได้ นี่ที่ปลูกใหม่วันนั้นนะครับ คิดว่าน่าจะติดแล้วล่ะทุกคน นะ ปลูกแบบบ่ได้ตั้งใจได้นี่ นี่ น่าจะได้ถมเพิ่มขึ้นแน่นอนทุกคน เพราะว่ามัน ใช่ไหม มันเป็นแบบเหมือนดินทรายอยู่นะ ยุบ มันเท่ากับถนนแล้ว มันสูงกว่านิดหน่อยนะครับ นี่ตัวนี้เรา อ๋อ ตอนนี้พ่อก็เป่ง เป่งน้ำให้ไหลลงไปข้างล่างนะครับ บรรยากาศดี อ้าว ก็รอให้ดินมันแข็งครับ ค่อยสร้างบ้านได้ น่าจะประมาณปีหน้านะครับ เดี๋ยวก็จะปลูกต้นไม้ไปก่อน ปลูกไปเรื่อยๆพี่น้อง ครับบรรยากาศ อันนี้ก็เป็น โอ้โห เห็นน้ำแบบ ถ้ามีเขาในงามเลยครับ ไปคิดว่านะ ก็จะหาซื้อเรือน เรือนหลังน้อยๆมาวางไว้บ่ เอาไว้ออกมานอนเล่น อ่า ดูก่อนถ้ามีตังค์ก็จะซื้อแบบเป็นหลังเล็กๆนะครับ แต่ก็จะปลูกอะไรก่อนนะครับ ก็ปลูกด้านข้างนะครับ ปลูกต้นไม้ปลูกด้านข้าง เพราะว่าตรงด้านในเอาไปสร้างบ้าน คันสร้างบ้านแล้วตื่นมาก็เห็นวิวเขา สวยงามนะฮะ โอเค ดินเราก็ยุบลงอีกนิดหน่อยนะครับทุกคนนะฮะ ก็นี่แหละครับตามที่เห็นนะฮะ คงได้ถมเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ